สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะโฟก็จะมาช่วยเพื่อนๆนะคะ แก้อาการเมื่อยขานะคะ จากการที่บางทีเราเดินเยอะขึ้นลงบันไดเยอะหรือว่าใช้ขาเยอะกว่าปกติที่เราเคยใช้นะบางทีมันจะมีอาการที่เราจะรู้สึกร้อนฝ่าเท้า รู้สึกแบบเฮ้ยเท้าพองหรือเปล่าอึดอัดหนักหน่วงบริเวณแบบปลายเท้าบางทียืนนานเดินนานมันก็จะมีอาการแบบนี้เกิดขึ้นได้นะคะ ทางแก้อันดับหนึ่งนะคะ ที่โค้ชน่าจะบอกทุกคนตลอดก็คือ ให้นอนยกขาพาดกำแพงแบบตั้งฉากแบบนี้นะคะ นอนแล้วก็ยกขาขึ้น อันนี้ก็ให้ทุกคนเนี่ยต้องทำทุกคืนก่อนนอนนะคะ จะเป็นการช่วยไล่น้ำเหลือง แล้วก็ช่วยทำให้ขาเราเนี่ยไม่เมื่อยนะ มันช่วยได้จริง แล้วก็วิธีที่2นะคะ ก็อาจจะผ่อนคลายเท้าบ้าง นวดนะคะ ลงน้ำมันมะพร้าวก็ได้ หรือว่าแช่น้ำอุ่น แช่น้ำร้อนแล้วเราก็นวดฝ่าเท้าก่อนนอนนะคะ วันเว้นวันหรืออะไรเงี้ย ก็ช่วยให้เท้าของเรานะคะ ได้รับการผ่อนคลาย แล้วก็เลือดเวียนไหลเวียนดีขึ้น การปวดเมื่อยก็จะน้อยลงนะคะ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งนะคะที่โฟใช้บ่อยแล้วมันง่ายสะดวกที่สุดคือเมื่อยเวลาไหนทำเวลานั้นบางทีพอเรารู้สึกร้อนที่ตรงแบบปลายฝ่าเท้าใช่ไหมสิ่งที่โฟจะทำนะคะ เดี๋ยวโฟจะทำให้ดูก็คือถอดรองเท้าก่อน ง่ายมากๆเลยนะคะ ก็คือยืนอยู่เฉยๆแล้วเราก็สะบัดขาไปข้างหน้านะคะ ทีละข้างทำแบบนี้นะคะอย่างนี้สะบัดไปข้างหน้านะคะ1 2 3 4 5 6 7 8อย่างนี้นะคะทำทีละข้างนะคะมาแล้วก็ทำข้างอีกข้างหนึ่ง1 2 3 4 5 6 7 8ถ้าเรายังรู้สึกว่าทรงตัวไม่ค่อยได้นะคะ เราอาจจะเกาะตู้เย็นเกาะผนังเกาะคนข้างๆหรืออะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็สะบัดขาไปอย่างนี้นะคะ แล้วก็ไปด้านข้างค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8นะคะ ไป1 2 3 4 5 6 7 8นะคะ ถ้าเรามีที่เกาะแล้วเราทรงตัวดีๆเราเตะให้สูงขึ้นก็ได้นะ เราจะเตะแบบเนี่ยให้มันแรงๆให้มันแบบ ถ้าเราเตะไปไงช่วงขา มันจะทำให้บริเวณเนี้ยของเราอ่ะมันเกิดการแบบเคลื่อนไหวอ่ะสั่นสะเทือนอ่ะกล้ามเนื้อมันจะแบบได้ขยับอะไรเงี้ย มันก็จะทำให้ตรงช่วงเท้าเนี่ยมัน balance ขึ้นเนาะ แล้วก็ไปด้านหลังค่ะ ไป1 2 3 4 5 6 7 8 ลักษณะการถีบไปข้างหลังเนี่ยมันจะเหมือนการ ถีบไปข้างหลังนี้นะ1 2 3 4 5 6 7 8อย่างนี้นะคะ หลักๆก็คือเราจะสะบัดเพื่อให้เลือดลมเนี่ยมันได้กระตุ้นไหลเวียนดีขึ้นนะคะ กล้ามเนื้อเราทำงานทุกส่วน แล้วยิ่งถ้าในขณะที่เราทำเนี่ยเรา เขม่วท้องไปด้วย เราแบบกลั้นหายใจบางช่วง หายใจลึกๆ แล้วก็กั้นหายใจในบางจังหวะเขม่วท้องในบางจังหวะนะคะ มันจะช่วยทำให้เราอะผ่อนคลายทั้งร่างกายมากขึ้น แล้วมันจะทำให้ขาเราเนี่ยหายปวดเมื่อยนะคะเนี่ย การสะบัดที่ไม่มีทิศทางอะจริงๆมันก็ดีนะ เพราะว่ามันก็กระตุ้นการไหลเวียนของน้ำเหลืองบริเวณขาเรานะคะ ยิ่งบริเวณต้นขาหรือบริเวณปลายเท้า มันก็ช่วยได้นะคะ ก็เอาเป็นท่าที่อยากให้ทุกคนนะลองฝึกดูนะบางทีเรายืนแปรงฟันหรือว่าเรายืนรอใครอยู่บางทีเราแบบ สะบัดขาเล็กๆอย่างเงี้ย ก็ช่วยได้ นะคะ ก็เป็นการช่วยขยับร่างกาย ก็หวังว่าทุกคนนะคะ จะไปทำอย่างสม่ำเสมอ และมีรูปร่างที่ดีสมใจนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ